บัดนี้มิรยัมและอาโรนได้พูดต่อต้านโมเช เพราะเหตุหญิงคู่ใช้ที่เขาได้รับมาเพราะเขาได้รับหญิงคู่ใช้มา และพวกเขากล่าวว่ายาฮูอาได้ตรัสผ่านโมเชเพียงผู้เดียวหรือ พระองค์มิได้ตรัสผ่านเราด้วยหรือ และยาฮูอาทรงได้ยิน และชายโมเชนั้นถ่อมใจมากมากกว่าบุรุษทั้งปวงที่อยู่บนพื้นแผ่นดินโลก และทันใดนั้นยาฮูอาตรัสกับโมเชและอาโรนและมิรยัมว่า พวกเจ้าทั้งสามจงออกมาที่พลับพลาแห่งการประชุม ดังนั้นทั้งสามจึงออกมา และยาฮูอาเสด็จลงมาในเสาเมฆและประทับที่ประตูพลับพลาและทรงเรียกอาโรนและมิรยัมและทั้งสองก็เดินไปข้างหน้า และพระองค์ตรัสว่าจงฟังถ้อยคำของเราเดี๋ยวนี้ หากผู้พยากรณ์ของเจ้าเป็นของยาฮูอาเราจะสำแดงตัวเราแก่เขาในนิมิต และเราจะพูดกับเขาในความฝัน ไม่เช่นนั้นกับผู้รับใช้ของเราโมเชเขาสัตย์ซื่อในบ้านทั้งหมดของเรา เราพูดกับเขาปากต่อปากและอย่างชัดแจ้งไม่ใช่ด้วยปริศนา และเขาเห็นรูปร่างของยาฮูอาเหตุใด เจ้าจึงไม่กลัวที่จะพูดต่อต้านผู้รับใช้ของเราโมเช และความกริ้วของยาฮูอาได้ลุกโชนต่อพวกเขาและพระองค์ทรงจากไป และเมฆได้หันไปจากเหนือพลับพลาและดูเถิดมิรยัมเป็นโรคเรื้อนขาวดังหิมะ และอาโรนหันไปหามิรยัมและดูเถิดผู้เป็นโรคเรื้อน และอาโรนกล่าวแก่โมเชว่า โอ้ นายของข้าพเจ้า ขอทรงอย่าถือโทษเราในบาปที่เราได้กระทำอย่างโง่เขลาและที่เราได้ทำบาป ขอทรงอย่าให้นางเป็นเหมือนคนตายเมื่อออกจากครรภ์มารดาโดยมีเนื้อของเราผุพังไปครึ่งหนึ่ง และโมเชร้องทูลต่อยาฮูอาว่า โอเอลขอทรงรักษานางให้หายข้าพระองค์ทูลขอ และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า หากบิดาของนางได้ถ่มน้ำลายใส่หน้านางนางจะไม่อับอาย7 วันหรือ ให้นางถูกกักไว้นอกค่าย7 วันและหลังจากนั้นให้รับนางกลับเข้ามา และมิรยัมถูกกักไว้นอกค่าย7 วัน และประชาชนไม่ได้เดินทางต่อไปจนกว่ามิรยัมจะได้รับกลับเข้ามา และหลังจากนั้นประชาชนได้เดินทางจากฮาเทเซโรธและตั้งค่ายในถิ่นทุรกันดารพาราน